โอ้ย ขังแม่ไว้ในเฮือน ใจเกิดแม่ออกมาอย่างลูกสิไปใส่คะ ไม่ไปหรอกมันร้อนเข้ามาก่อนเร็ว มันร้อนลูกเข้าไปตากแอร์ข้างในป้าป้าป้า มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาค่ะ มาค่ะ มาเร็ว จะไปส้มวิวอย่างห่อนมาสั่น แดดก็ออกฝนก็สิตกแหล่บ่ตกแหล่ มาค่ะลูกเร็ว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  เร็วเร็วสุดเปื่อนเบิดแล้วนะโอ้ย ตาแม่นเว้าง่าย มาเด้อมาเด้อ แม่นุ่นเฮ็ด ของหวานบักอือกินพี่น้อง พุ่นน่ะลูกก็สิขังแม่ไว้ในเรือนพุ่น เอา <laughs> จะมาเถิด มา อืมเอาง่ายง่าย ไปละ จะ มาค่ะ เข้ามาลูกมามามา อย่าออกไปมันห่อนด้วยไว้ มันจะหนีบมือคนอยู่นะ เอาเอา เอาเออเอา เอ้ยเนาะ ก้าวลงบันไดเทื่อนึงกันเดี๋ยวเบิ่ง ไปตามแม่นางสินะ อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปดูพัสดุมาส่งของเร็ว เห็นไหมพี่เขามาส่งของเห็นไหมคะ อืม มาแล้วมาแล้ว เอาเอา หนูมันเป็นเบาๆเอามาแม่เอามาเอามาแกะเอามาแกะ โอ้ยบักนักหนึ่งเอามา โอ้ย บ่จังได ให้แม่แกะก่อน เอาไปเปิดประตูให้ย่าไป น่า เปิดประตู ใส่แบบง่าย
งานถนัดตอนนี้
เออ ใส่ง่ายครับ
อะไรคะตุ๊กตาเหรอ
ผ้าห่มอ่านั่งลงนั่งลงเดี๋ยวแม่แกะให้ เดี๋ยวเรียกผ้าห่ม ผ้าห่ม ของใคร ของเพลงพิณ จ้า ใหญ่มาก จ้ะ เฮ้ย โอ้ ดูสิ ว้าว ไหนพูดว้าว
ว้าว
เก่งมากค่ะ ผ้า
ปะ
ไหนเรียกผ้า
ปะ
เก่งมาก อันนี้สี
สี
ขาว
ขาว
เก่งมาก ว้าว ผ้า อันนี้ ไหนเรียกผ้า
ปะ
อืม
สี
เทา
ขาว
เก่งมา
มันปวดสันเลยวะ
ก
สีเทา
นี่
เยี่ยวยังไง
อ่ะนั่งลงอ่ะเอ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 
เอ๊ะตึมโอ้ตึม
อ่ะโตตัวด้วย โอ้ยเก่งมาก อืม อืม